ช่วง Lisa Special
คุณสาวๆคะได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวของชาร์ตเพลงฮิตกันแล้วนะคะ กับช่วงนี้ Lisa Special ค่ะ วันนี้นะคะกระต่ายก็มีทั้งอันดับเพลงไทย แล้วก็อันดับเพลงฮิตจากต่างประเทศมาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันที่ชาร์ตเพลงไทยกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มๆวงเฟลอค่ะ ที่แม้ว่าตอนนี้จะสูญเสียสมาชิกนะคะ คือหนุ่มเป้ที่ขอลาออกไปปฏิบัติภารกิจในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้ว แต่เพลงที่พวกเขาทำร่วมกันอย่างเพลงว่าแล้ว ก็ยังถูกอกถูกใจสาวกเด็กแนวมากๆค่ะ
ว่างในใจจะเป็นใครก็ไม่เป็นไรช่วงเวลาอย่างนี้ล่ะเธอกำลังมองหา อยู่ แวบเดียวรักเลยฉันก็เคยผ่านมา เดี๋ยวก็ต้องรักกัน เดี๋ยวก็ต้องคบกัน เดี๋ยวก็ต้องชิดกัน ชิดกันเกินไปไหม
ต่อเนื่องกันเลยค่ะกับอันดับที่ 4 นะคะ เพลงนี้เนี่ยก็คงจะถูกอกถูกใจสาวๆ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่สาวแก่แม่ไม้เพราะว่าหนุ่มเฟรม AF8 เนี่ยเขาส่งเสียงเพราะๆ มาอ้อนขอคะแนนความเห็นใจกันเพียบเลย กับเพลงที่มีชื่อว่าณจุดนี้ค่ะ
มันจะมีไหมหรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหมหรือมันจะไม่เจอส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาละกันจะส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้
ส่วนอันดับที่ 3 ค่ะ ก็เป็นเวทีการประกวดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้ามฟากจาก AF มาที่ The Star กันบ้าง เพราะว่าหนุ่มสุดฮอตคนนี้บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว ก็พาเพลงใหม่ล่าสุดนะคะซิงเกิลเร็วๆ ที่มีชื่อว่าณบัดนาว มาเอาใจแฟนๆ ตอนนี้หลายคนก็เต้นตามกันได้แล้วด้วยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนะคะ ความน่ารักก็อยู่ที่การนำแนวดนตรีสมัยใหม่ มาผสมผสานกับเพลงไทยเดิม อย่างเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองค่ะ
สวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
อันดับที่ 2 นะคะ เราไปแสดงความยินดีกับหนุ่มคนนี้ค่ะ ที่ดูภายนอกเนี่ยสวยกว่าผู้หญิงซะอีกนะคะสำหรับเบลนันทิตาค่ะ กับซิงเกิลแรกในชีวิตที่มีชื่อว่าเสียงที่เปลี่ยน ตอนนี้ก็ไปกระแทกใจใครหลายคนนะคะ ที่มีความรักแล้วคนรักก็เกิดอาการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ยิ่งเสียงแผ่วเบาสักเท่าไหร ความรักคงแผ่วลงเท่านั้น
เสียงมันเปลี่ยนตอน รอจะฟังคำนั้น บอกฉันมาเลยก็แล้วกัน ประโยคที่บอกเลิกกันเธอคงพูดชัดเจน
ส่วนอันดับที่ 1 ก็ต้องขอปรบมือดังๆให้เลยนะคะสำหรับหนุ่มๆวัชราวลีค่ะ ที่พวกเขาเนี่ยนะคะแม้ว่าจะยังไม่ค่อยปรากฏตัวตามสื่อสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เชื่อแน่ว่าเพลงของเขาเนี่ยก็เข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนที่มีความรัก แล้วก็คนที่ชื่นชอบเพลงแนวซึ้งๆโรแมนติกแล้วด้วยค่ะ กับซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกไปนะคะ นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าลูกอม ก็ถูกใช้เป็นเพลงในงานแต่งงานหลายๆงาน ล่าสุดส่งซิงเกิลใหม่ค่ะร่มสีเทาก็ถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบคอเพลงรักกลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง
ตอนนี้เราไปต่อเนื่องค่ะกับอันดับเพลงจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบอยแบนด์จากเกาะอังกฤษนะคะ นั่นก็คือ One Direction กับเพลงที่มีชื่อว่า What Makes You Beautiful ค่ะ
To cover up, being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw
ส่วนอันดับที่ 4 นะคะ ก็เป็นเพลงของสาวสวยค่ะแคที่เพอร์รี่นะคะ แม่ม่ายป้ายแดงที่เพิ่งจะถูกสามีนะคะ ฟ้องหย่าไปหมาดๆค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าการงานของเธอก็จะรุ่งเอารุ่งเอา เพราะซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า The One That Got Away ของ Katy Perry ตอนนี้ค่ะ ก็ถูกอกถูกใจแฟนเพลงนะคะ แล้วก็ทะยานขึ้นสู่ชาร์ตนะคะ ในหลาย ๆ ประเทศไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
Another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away, the one that got away, the one.
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมยังจำมาดนะคะ การเล่นอูคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลง I'm Yours ของเจสันมารัสได้หรือเปล่าคะ ล่าสุดตอนนี้เขากลับมาแล้วค่ะกับซิงเกิลใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า The World as I See นั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็ถูกอกถูกใจแฟนๆ ของเจสันมารัสรวมไปถึงค่ะ สร้างแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆได้เลย เพราะว่าศิลปินคนนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อทั้งในเรื่องของการแต่งเพลง แล้วก็การเล่นดนตรีค่ะ
World as I see it is a remarkable place.
A beautiful house in a forest of stars in outer space. From a bird's eye view, I can see it has a well-rounded personality.
ส่วนอันดับที่ 2 ของเราประจำสัปดาห์นี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าความแรงของตัวศิลปินเอง หรือว่าเป็นเพราะว่าความแรงของภาพยนตร์ Twilight Breaking Dawn Part 1 ช่วยเอาไว้นะคะ เพราะว่าเพลงเพราะๆที่มีชื่อว่า It Will Rain ของ Bruno Mars เนี่ยก็ทะยานขึ้นสู่ชาร์ตนะคะ อันดับต้นๆ ได้ในหลาย ๆ ประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
There'll be no clear skies if I lose you, baby. And just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day it'll rain, rain, rain.
และตอนนี้ก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วค่ะ คุณสาวๆค่ะเพลงนี้นะคะกำลังฮิตสุดๆ ตอนนี้เลยค่ะสำหรับเพลงที่มีชื่อว่า Stereo Heart นะคะของ Gym Class Heroes นั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะพิเศษสุดๆ ที่ได้ Adam Levine นะคะมาร่วม featuring ด้วยค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็มีความสนุกสนานแล้วก็ถูกใจคอฮิปฮอปมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยฟังไปฟังพร้อมกันค่ะ
Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
หลังจากอัปเดตเรื่องราวของเสียงเพลงกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะได้เวลาไปพบกับพี่สาวใจดีของเราพี่ก้อยนะคะเขาก็เตรียมเรื่องราวดีๆมาไว้ให้คุณสาวๆอัปเดตกันในช่วงนี้ลิซ่าอัปเดตค่ะ
ช่วงลิซ่าอัปเดต
สวัสดีค่ะ มาพบกับก้อยในช่วงนี้เลยนะคะลิซ่าอัปเดตค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก้อยก็มีกิจกรรมดีๆ มาฝากสาวๆ เหมือนเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นวันนี้ก้อยก็มี behind the scene สวยๆ จากผลิตภัณฑ์ของฮาดะลาโบมาฝากกันค่ะ กับการค้นหาผู้ชนะเลิศจากแคมเปญ Powerful of Moisture by ฮาดะลาโบไปดูกันค่ะว่าสาวๆ จะสวย จะน่ารักกันขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
Baby, you're sailing today.
Baby, you're sailing away. Sugar, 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 wish I could go too. But honey, you know I'm happy for you. Wish I wish I wish I was going too. Baby, your ship is coming. Baby, adventures will begin. Sugar, don't you worry about me.
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศด้วยนะคะ มาต่อกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ Lisa Beauty Award นะคะ 2012 เพียงร่วมสนุกกันง่ายๆค่ะ เพียงแค่เขียนชื่อผลิตภัณฑ์ที่ชื่นชอบ เพียงหนึ่งอย่างนะคะ ในแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็น Skin Care Makeup Personal Care Hair Care and Style หรือ Fragrance ลงในไปรษณียบัตรส่งมาที่นิตยสาร Lisa Weekly หรือจะเข้าไปเล่นใน www.lisaguru.com คลิกเข้าไปในหน้าแคมเปญเลือกแบรนด์รุ่นที่ต้องการโหวตจาก list ที่มีให้นะคะ เพียงแค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลกันไปเลย หมดเขตโหวตวันที่ 21 มีนาคมนี้นะคะ ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ กับคำถามประจำสัปดาห์ค่ะคำถามถามว่านะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ที่ติด top chart เพลงไทยสากลชื่อว่าเพลงอะไรค่ะเมื่อเพื่อนๆทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งมาทาง SMS พิมพ์คำว่าทีวีค่ะ แล้วตามด้วยคำตอบส่งมาทาง 455 4525 ค่ะ รับไปเลยนะคะ Lush Unlimited Supreme Shine ค่ะ มูลค่ากว่า 990 บาทนะคะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสมากค่ะ แม้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราคัดสรรมาฝากคุณสาวๆลิซ่าในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะสามารถกลับมาติดตามรายการ Lisa Guru TV ของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทุกเช้าวันอาทิตย์ 9 โมงครึ่งทาง Mango TV แห่งนี้ค่ะ ติดตามรายการของเราย้อนหลังกันได้ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ www.mangotv.tv หรือจะเป็น www.lisaguru.com ก็ได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกระต่ายต้องลาไปก่อน อย่าลืมกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพราะว่ารายการของเราจะทำให้คุณสวยสนุกอิสระแล้วก็เลือกได้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ